Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
ต่อจาก เอ็ม โฟร์ เงินนะครับ นี้จะเป็น จี สามหก สีแดง ลายไฟ บวกเจ็ดนะครับ อันนี้บวกเจ็ดถ้า A หรือ S วะ ต้องไปดู แต่ปืนเกะตัวแต่ตัวนี้ผมตีมานานแล้วไอ จี สามหก จี สามหกเนี่ย ไม่เจนทูนั้นเป็นธรรมดาลายไฟ ปืนปืนนี้ดีไหมเจผมว่ามองว่านิ่งนะ แต่ที่ผมบอกมีคนเล่นผมว่ามันนิ่งยิงได้ง่ายนะ แต่ damage แต่ damage มันก็ไม่ค่อยจัดจ้านหรอกแต่ก็พอฆ่าคนได้คนหนึ่งอะถ้าไหลๆเนาะก็ได้ได้หลายคนอยู่อะ จี สามหก เพราะปืนทุกกระบอกมันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียมันใช่ปะล่ะไม่ก็รูปทรง เนี่ยมันเบามันเบาแบบ ยู เอส ไอ อะไม่อะไรกันวะอืมโอ้โหไม่ยิงไม่ค่อยจะโดนวะเฮ้ยทำไมยิงไม่ค่อยจะโดนเลยวะโอ้โห timing ไม่ดีเลยตานี้อะไรวะเนี่ยเกิดมาก็โดนสอยเลยอุ้ยยิงใครไม่ตายเลยเฮ้ยศูนย์สี่นะครับท่านผู้ชมคุณเล่นอะไรกูไม่รู้เนี่ยโอ้โหแต่ตอนนี้เล่นไม่ออกเลยวะมันโดนยิงใครไม่ค่อยตายเลยวะนาชาเขาแม่งเลยอุ้ยจุดอะไรวะโอ้โห เอ้า ไอ้เหี้ยทำไม่ไม่ดีเลยตาเนี้ยผมพูดเลย อะไรอ่ะ โอ้โห บอกตรงนะถ้าไม่ไม่ใส่ชุดเล่นยากมากเลยนะ มันบางเหี้ยนะ มันบางไม่ว่าเราจะยิงเราจะยิงหนึ่งกับใครไม่จะสู้ยากหรอกเพราะว่าฝั่งเขาแม่งอึดกว่าเรา โอ้กดดังมาอีกแล้ว อยู่ไม่ตายกูอีกมึงสนทำไม กดดังมีครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงหันหันไปแล้วแหละ โอ้ อะไรวะ ยิงกูวูบเลยเหรอ เฮ้ยหูหลังเข้าอีก โอ้โห มันก็ยังมาเกิดข้างหลังกูนะแต่จริงๆมันก็อย่างว่านะคือมันเยอะ ปาดหนองไอ้สัตว์ โอ้โหเมื่อกี้ปาดสามทีมีกำลังใจเล่นเลย วิ่งได้ยิงอ่ะเอ้า มึงยิงไหนอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ยเอแล้ว อุ้ย โอ้โห โอ้โหหลังมีอีก โคตรมั่วเลยครับ โอ้โหไอสัตว์ตูยิ่งบางๆอยู่มึงเอาเอเอมาเล่นกูเลยนะ เหี้ยแล้ว โอ้โห มันฟันไม่ตายจริงนะ โอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์ อุ้ยหลุดอีกแล้วอุ้ยเนี่ย นี่ไหนวะเฮ้ย มุมหากินเลยนะตรงนั้นนะ นั่นไงไอสัตว์เข้าตัวเองกูว่าแล้วคิดแล้วโดนกูแน่ไงไง กูคิดแล้วว่ามันโดนนั้นแน่ เฮ้ย โอ้โหมันถึกจังวะ ยิงใครไม่ตายจริงนะ โอ้โหเมื่อกี้ผมแม่งทำตอนนี้ผมไม่ดีเลยยอมรับเลยแต่ก็ยิงใครไม่ได้ด้วยแหละ แต่ละคนแม่งติดที่หายเลย น้ำตาแทบไหลเลยแต่ละคนยิงหมดแม็กไม่ตายเฮีย เอาไว้โอกาสหน้านะครับ โอเคเจ็บจี๊ด เฮียจะเฟี้ยงใส่เขาเสือกโดนเข้าตัวเองอีก โอเคเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย